อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะดีใจมากๆเลย ที่หลิวจะได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตค่ะ บอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกตั้งแต่โควิดมาเนาะ2 ปีได้อะคือมันตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะหลิวจะไปร้องเพลงที่คอนเสิร์ตจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะคะ ที่โรบินสันสระบุรีค่ะ เป็นงานมอเตอร์โชว์นะคะที่ใจมากตอนนี้เตรียมตัวแต่งหน้าก่อนละกัน อันนี้ทำผมเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะนี่ค่ะฝีมือการแต่งหน้าของหลิวนะคะ ใช้ได้ไหมคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวหลิวจะพาทุกคนนะคะ ไปคอนเสิร์ตที่สระบุรีกัน ไปกันเลย นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็เจ้าภาพงานของเรา พร้อมไหมกระติ๊บ พร้อมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ติดขนตาก่อนค่ะกระติ๊บพร้อมไหมกระติ๊บร้องเพลงอะไรวันนี้
วันนี้กระติบร้องเพลงอีหลาฮักอายเด้อค่ะ แล้วก็เพลงออนซ่อนอายคักเด้อค่ะ
แต่งหน้าตั้งแต่ตี 5เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นชุดขึ้นคอนเสิร์ตนะคะเป็นไงคะ ใช้ได้ไหมคะ ริง พร้อม ที่จะไปร้องเพลงแล้วนะคะทุกคน รอติดตามกันด้วยบนเวทีค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ
เดินตรงๆนะคะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไป
เดินตรงๆนะคะ อย่าเดินฉีก
เดินตรงๆหยอกหยอก สวัสดีค่ะน้องหลิวค่ะ ไปดูด้วยนะคะ
งานอะไรคะวันนี้
งานมอเตอร์โชว์ที่สระบุรีค่ะ ต้องขอบคุณพี่พอลล่ามากนะคะ ที่นึกถึงน้อง อันนี้ลงขอบคุณค่ะ อันนี้ลงช่องหลิวพาร่อนค่ะ อาจาชาแนลนะคะ นี่
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนี้จำชื่องานไม่ได้แล้ว
โอ้ คือนางแบบว่าใจสั่นนางบอก
ไม่ใช่ใจสั่นมือสั่น
อ๋อมือสั่นด้วย ไม่รู้ว่าไม่ได้กินข้าวหรือว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยค่ะว่า ได้ร้องเพลงค่ะ
คือนางไม่ได้ร้องมา3 ปีแล้วค่ะ นางเป็นแต่คอมเมนต์ค่ะ ออกแต่รายการทีวี
เป็นแต่พิธีกร เป็นแต่ดารานักแสดงอะ บอกกับใครคนนี้ สวยดีแล้วค่ะ อาตื่นไปแล้วฉันเสียใจเดินฉันออกที่ใดเขาก็ไม่เคยทัก หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวว่าแฟน
ของเขาให้สุก่อนนัก ส่วนเราและเขาคงไม่สนคงมีไม่พ้นเป็นคนอกหัก คนออกลูกไม่ยกคนนั้นคือผู้ชายในฝันที่ฉันแอบรัก รู้จักเนาะโอ้ดีใจนะท่านผู้บริหารรู้จักไหมคะ ไม่เคยฟังเลยใช่ไหมคะ อ๋อเคยฟังบ้างใช่ไหมคะโอ้โห ค่อยยังชั่วนะหรือไม่งั้นนะคะ ลองไปเปิดใน YouTube ดูเดี๋ยวนี้ YouTube มีนะคะสายสายเลยไปเลยทุกนับไปก่อนแต่เธอดูเชิญไปเลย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 ตามคนนั้นเดิน และอยากอยู่เทินกลับมาหาไม่อาจแทนเดินไปเลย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 รีบไปให้ไกล นั่งโยกได้นะ วันนี้พกคาถานะคะมาขอใจแฟนๆที่นี่ด้วยนะคะ ชิเมเจอได้ ชิเมเจอได้ชิเมเจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมเจอได้ ชิเมเจอได้เอ๊ะชิเมเจอได้เอาหัวใจเธอมา ในทีวีเขามีโฆษณาผู้บัญชากับนอนตัวน้อยฉันดูแล้วใจเลื่อนลอย น้อยรอ เราดูชักทางมา ก็แค่ฟังให้เขามาเมตตา เอ๊ะ ชิเมเจอได้ชิเมเจอได้เอ๊ะชิเมเจอได้เอาหัวใจเธอมา หมดรักกันไปนานแล้ว ดีแค่ไหน รักแค่ไหนจะทิ้งตอนไหนก็ทำได้แค่นี้แหละ เคยเป็นตัวจริงกลับมาเป็นคนแท้คงไม่ต่างจากมาเท่าไร แล้วยังไง แล้วแค่ไหนที่มันรักหมดใจ ยังไงก็ไม่ทิ้งทำใจให้นิ่งทำตัวให้ชินเขาให้ค่าดูแลแค่เท่านี้ เฮ้เฮ้เฮ้จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉัน เคย คิดถึงใครว่า จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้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  ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใครอ่ะผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกใครว่าคิดถึงใคร ฉันเคยผิดฉันเคยได้ เคยเสียตัวเสียใจ ยังไงดี ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคย ของไอ้ค่ะ เฮ้ย มือนี้เฮียนคอยเป็นไปภาษาที่คอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาให้สนหูปวกที่ได้พวกมาไปที่นาแมงดาและกบงอ มือนี้เฮียนคอยเป็นวาน6 โมงแรงเป็นเห็นแล้วกินแรงหาพี่ตำดักมีตำบักหุ่งบอกพวกกระทุงหางถอนให้ใจดำและกำลังนังมาคอยสั่งยาสิหอเฮ้ยอยากสิไทยช่วยเป็นบอกให้คอยบอกไปเอาหอบอกหูให้ป่าสะก้อนเบิ่งไปหอดเฮียนป่าเอิญหาป่าบอกหอเฮ้ยป่าหาบอยู่ป่า หาบอกหัวเอาไปป่าป่าป่าไปหน้าได้ให้นาหัวหากลับรถเสียงหัวให้รถไทยหัวเลิกกันให้หาลงแค่ขับถึงที่คุณป่าหอบคุณคุณคนใจตกคำอ่านหัวได้มาหอดเท้าเต้าโตขมาหัวหอ หมอหัวป่าบอกหัวเอาไปป่าป่าเฮ้ยไปหน้าได้ให้นาหัวหากลับรถเสียงหัวให้ลงทับหัวเลิกกันให้หา
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วนะคะโหต้องบอกว่าครั้งแรกเลยสนุกมากนะคะ สนุกไหมกระติ๊บ
โอ้ยสนุกมันมากเลยค่ะว้าวเหงื่อแตกแบบ
มันมาก สวัสดีนะคะ
ขึ้นเวทีปุ๊บพี่
พี่ๆเจอกันค่ะ
ค่ะ
นี่พี่ๆชาวโรบินสันนะคะ ก็ ต้อนรับดีมากทุกคนเลยนะคะ อยากมีอีกเนาะ
อยากมีอีกค่ะ
สนุก <laughs>
มีแฟนๆพี่มาทักหนูว่าเฮ้ยลำไยมาเฮ้ยลำไยมาเฮ้ยเราเหมือนลำไยมาขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะลำไย นี่ลำไยเหรอเนี่ย โอ้โห
ว้า
ลำไยเหรอเนี่ย
ดีใจมากเลยค่ะหน้าตาเหมือนคนดัง
แต่เดี๋ยวเราก็จะดังเหมือนเขานะ
นะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องกระติบนะ ใครที่ดูอยู่นะคะ ก็ฝากน้องสาวคนนี้ด้วย นะ อย่าท้อ เราต้องเดินตามฝันของเรา ทำให้ถึงที่สุด
เราจะไปเป็นดารานักร้องที่มีชื่อเสียงเหมือนพี่หลิวให้ได้ค่ะอ่า
เยี่ยมเลยนะคะตะกี้
ค่ะ
รู้สึกยังไงร้องเพลงตะกี้นี้
อุ๊ยตื่นเต้นอะพี่ขาสั่นมือสั่นร้องแบบ
มือสั่นไหม
อุ๊ยตัวสั่นมากเลยค่ะ
ตัวสั่น
ตัวสั่นด้วย <chuckles>
แต่
ค่ะ
เนาะมันได้อะไรจากการร้องคอนเสิร์ตครั้งนี้
หนึ่งคือได้ประสบการณ์ค่ะแล้วก็
อ่า
คือเราจะต้องพัฒนาเสียงร้องให้ได้มากขึ้นนะคะแล้วคือเราต้องแบบออกกำลังกายให้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะเพราะว่าเสียงเรากำลังเรายังน้อย
อืม อ่าใช่ อ่า
ยังสู้พี่หลิวไม่ได้นะคะตอนนี้
<laughs> อืมต้องบอกพี่แก่ประสบการณ์นะคือบางทีเราเจอเวทีเนาะมันไม่ได้ช่วยเราก็คือว่าบางทีเวทีจะไม่ได้มีมอนิเตอร์นะคะมันก็เลยจะต้องอาศัยประสบการณ์ที่แบบถ้าเราไม่ได้ยินมอนิเตอร์เราต้องทำยังไงเราต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งัดพลัง
งัดพลังออกมา
ทั้งหมด ออกมา เพื่อให้เสียงเรามันสู้กับดนตรีให้ได้นะคะอันนี้ก็กติกก็จะรู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องปรับปรุงยังไงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ
งานต่อไปต้องมีนะคะเพื่อประสบการณ์ของเราแล้วก็
งานต่อไปต้องมี
รายได้เสริมของเรา
<laughs> ไม่ใช่รายได้เสริมสิเป็นรายได้หลัก
อ๋อโอ้เป็นรายได้หลักค่ะใช่ค่ะ
นะคะโอเคฝากด้วยนะคะหลิวพาร่อนจะพาทุกคนไปร่อนที่ไหนต่อนะคะรอติดตามกันด้วยละกันตอนนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
โอ้โอ้คิดถึงบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสนุกกันไม่สนุกกันไม่เหมือนบางโพ อยู่บางชื่อก็มือไม่อ่อนอยู่บางซอยหาคอไม่โกอยู่บางใหญ่ก็ไปบางโพไม่เหมือนบางโพแล้วไม่รู้เป็นไงเอ๊ะ อยู่บางนาเพื่อนลากันหมดอยู่บางวัดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักแล้วไม่